ยิงแอดคนดูเยอะแต่ไม่ซื้อ เคยเจอไหมครับ วันนี้ผมจะมาแจกสูตรการตั้งค่ากลุ่มเป้าหมาย ที่มีแนวโน้มซื้อมากที่สุด กด Subscribe แล้วก็ไปดูกันเลยนะครับทุกคน กลุ่มเป้าหมายนะครับของ Facebook เนี่ยมีหลักๆอยู่3กลุ่มด้วยกันนะครับ วันนี้จะพานะครับ มาดูว่ากลุ่มเป้าหมายไหนซื้อของง่ายที่สุดนะ โอเค ไปดูกันเลยนะครับ วันนี้แจกสูตรด้วยนะ3กลุ่มเป้าหมายที่ซื้อของง่ายที่สุด 1 ก็คือ Custom Audience หรือคนที่เคยสนใจสินค้าเราแล้ว สนใจเพจเราแล้ว สนใจเว็บเราแล้วนะครับ 2 Lookalike Audience กลุ่มคนที่คล้ายกับลูกค้าเดิมนะครับ กลุ่มคนที่คล้ายกับลูกค้าเดิมนะครับ 3 คนที่สนใจสินค้าคล้ายกัน แล้วมีพฤติกรรมที่ใช่กับสินค้าเรานะครับ ไปดูกันว่าแต่ละอย่างเป็นยังไงนะครับ Custom Audience หรือกลุ่มเป้าหมายแบบกำหนดเอง หมายถึงคนที่เคยสนใจเราแล้ว เช่น เรายิงแอดโฆษณาไปใช่ไหมครับ มีคนกดไลค์ เม้น แชร์ ทัก inbox ดูวิดีโอ ดูเว็บไซต์ ถ้าเราติดพิกเซลอย่างเงี้ยครับ ได้หมด สามารถยิงแอดโดยกลุ่มเป้าหมายเหล่านี้ได้นะครับ คนกลุ่มนี้นะครับ คุ้นเคยกับแบรนด์หรือเพจเราแล้ว ดังนั้นถ้าเขาได้เห็นโฆษณาซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาก็จะมีโอกาสซื้อได้ง่ายกว่าที่สุดนั่นเองนะครับ เนาะ น่าจะมีโอกาสซื้อได้ง่ายมากที่สุดละต่อไปนะครับ Lookalike Audience Lookalike Audience มันก็เหมือนฝาแฝดครับทุกคน ฝาแฝดคนแรกคือก้อนข้อมูลนะครับ ก้อนข้อมูลจากคนที่เคยไลค์เม้นแชร์ inbox ดูวิดีโอนั่นแหละนะครับ แล้วเราก็เอาข้อมูลตัวนี้ให้ AI Facebook ไปหาคนใหม่ ที่มีพฤติกรรมมีลักษณะความสนใจคล้ายคนเก่า การใช้ AI เนี่ยในการช่วยนะครับ สามารถสร้าง Lookalike นะครับ ให้คล้ายแบบคล้าย 1% คือคล้ายที่สุดเลยนะ ไปจนถึง 10% นะครับ แต่ถ้าจะแม่นยำน่ะจะต้อง 1-3% เท่านั้นนะครับ จะแม่นยำที่สุดละนะ ต่อไปนะครับ interest แล้วก็ behavior ก็คือ คนที่มีความสนใจสินค้านะครับ ในหมวดเดียวกันนะครับ และมีพฤติกรรมในการซื้อ ขายของออนไลน์บ่อยๆนะครับ อันนี้คือเราต้องป้อน interest เข้าไปนะครับ ซึ่งการจะป้อน interest ได้เนี่ย ก็จะต้องมีการวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมาย จึงเป็นกลุ่มเป้าหมายที่มีโอกาสซื้อเป็นลำดับที่ 3 นั่นเองนะครับ วันนี้เราจะไปดูกันนะทุกคนว่าแล้วแต่ละอย่างมันทำอย่างไรเนาะ แต่ละอย่างมันทำอย่างไรนะครับ อ่ะโอเค ผมดูที่ Custom Audience ก่อนนะ ก่อนที่คุณจะไปยิงแอด Custom Audience คุณต้องมาสร้างนะครับ คุณต้องมาสร้าง คุณต้องมาดึงข้อมูลก่อนนะครับ วิธีนะครับ ให้มาที่กลุ่มเป้าหมายเห็นไหมครับ กลุ่มเป้าหมายนะครับ เพจผมเองเนี่ยเคยทำบ่อยนะครับ มันก็จะมีอยู่บ้างนะ กลุ่มเป้าหมายตรงนี้เราจะดึงอะไรก็ได้นะ มากลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองนะครับ ตุ้มเข้าไปนะครับ หรือหลายคนจะเรียกคุ้นเคยกับคำว่ายิงแอดแบบหลอกหลอนก็คืออันเดียวกันนี่แหละ นี่ก็คือคลังข้อมูลที่ เราสามารถใช้อ้างอิงได้ อย่างของผมไม่มีเว็บไซต์ ผมมีเพจก็เพจเลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ คราวนี้เลือกเพจเลย เลือกเพจเลยนะครับ เลือกเพจเลยนะ โอเค ผมก็เลือกเพจละ ทุกคนที่มีส่วนร่วม ผมขอมีส่วนร่วมแบบ ภายใน 5 วันพอนะครับ ทุกคนที่มีส่วนร่วมภายใน 5 วันนะครับ ไลค์เม้นแชร์ดูวิดีโอเอาหมดนะครับ แล้วก็เพิ่มผู้คนด้วยนะ เอา inbox ด้วยเอา inbox ด้วย บัญชีเนี่ยครับ ดูนะ ดูนะ ที่ส่งข้อความถึงเพจของคุณนะครับ 5 วัน ผมก็ใส่เลยครับ ทักแชท โทษทีนะครับ ทักแชท 5 วัน นะครับ หลังจากที่ สร้างไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับทุกคน มันจะขึ้นมาแล้วนะ ซึ่งมันยังไม่ได้ พร้อมใช้งาน เห็นไหมคำว่ากำลังเพิ่มข้อมูล ให้เวลาเขาหน่อยนะครับ ให้เวลาเขาหน่อยสักวันหนึ่งนะครับ อย่างตอนนี้ทำนะ พรุ่งนี้ตื่นมาก็น่าจะเรียบร้อย มันจะบอกว่าพร้อมใช้งานนะครับ มันจะบอกว่าพร้อมใช้งานนะ ซึ่งก็ จากนั้นนะ เรามาทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนทีเดียวนะ แต่ขอข้ามไปข้อที่ 2 ก่อน นั่นก็คืออะไรครับ การสร้างกลุ่มหมายแบบ Lookalike เห็นไหมครับ จากนั้นผมก็เอาทักแชท 5 วันเนี่ย คือข้อมูลของผมใช่ไหม กดสร้างกลุ่มเป้าหมายครับ ที่คล้ายกัน แล้วคล้ายกับอะไรล่ะ คล้ายกับอะไรล่ะนะครับ ก็มาดูที่มาติ๊กที่เพจนะครับมาติ๊กที่เพจ แหล่งที่มานะครับ ไทยนะครับ แป๊บหนึ่งนะ สักครู่นะครับ จากนั้นนะครับก็จะเลือกเปอร์เซ็นต์เลยครับ ยิ่งเปอร์เซ็นต์เยอะเห็นไหม 10% คน6ล้านครับ ดังนั้นน่ะ ถ้ายิ่งเยอะกลุ่มเป้าหมายความแม่นยำมันยิ่งน้อยนะครับ แนะนำ 1-3% พอ นะ 1-3% พอนะครับ 1-3% เนาะ โอเคจากนั้นก็กดสร้างเลยครับ พอสร้างปุ๊บมันก็จะมาเป็นแบบนี้ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ พอสร้างแล้วนะครับคราวนี้จะใช้งานจะใช้ยังไง จะใช้ยังไง โอเค ก็มากดที่สร้าง นะครับมากดที่สร้าง ตั้งอะไรให้เรียบร้อยแบบสร้างเองนะครับดำเนินการต่อ ชื่อแคมเปญงบประมาณใส่อะไรให้เรียบร้อยนะครับใส่เงินเข้าไปนะครับ ใครมีกลุ่มเป้าหมายเยอะก็ใส่เงินเยอะหน่อยก็ได้ครับใครมีกลุ่มเป้าหมายน้อยก็อาจจะน้อยก็ไปลดหลั่นไปตามนั้นนะครับจากนั้นถัดไปนะครับ พอมาปุ๊บ มาที่ สลับไปยังตัวเลือกกลุ่มเป้าหมายต้นฉบับ นะครับกลุ่มหมายเดิมนะครับ ผมอาจจะไว้นะ เห็นคำว่ากลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองไหมครับอุ้ยกำหนดเองนี่นะครับ โอเคทุกคนคลิกเลยครับ มันจะมาอยู่ในนี้หมดครับทุกคน ไม่ว่าเราจะยิงCustom Audience หรือ Lookalike Audience เรามาคลิกตรงนี้ได้เลยครับ คลิกนี่ครับ ครับ แล้วจากนั้นเราก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรครับถัดไปเลยครับ แล้วก็ไปเลือกชิ้นงานโฆษณา นะครับพอเลือกชิ้นงานโฆษณาเสร็จก็เผยแพร่ ก็เป็นอันจบ นะครับก็เป็นอันจบนะแต่ ถ้าสมมุติว่าในข้อที่3การใส่ interest นะครับ เราจะไม่ได้ใส่ตรงกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองนะครับ เราก้าวครับ แล้วมันจะใส่ตรงนี้ครับเห็นไหมครับข้อมูลความสนใจพฤติกรรมการชำระเงินนะครับ ผมจะพิมพ์นะผมจะอันนี้ ห้ามบอกใครนะความลับ ชำระเงิน แป๊บนึงนะ ผู้ ที่เคย ชำระเงิน แป๊บนึงนะ ผู้ใช้การชำระเงิน Facebook 30 วัน 90 วัน เราสามารถเอาพฤติกรรมเนี่ยครับ มาบวกกับความสนใจ interest อื่นได้ เช่นเราขายเสื้อผ้า เราวิเคราะห์แล้วว่า ทุกคนมีโอกาสซื้อเสื้อผ้าหมด ดังนั้นเราจะใส่แต่ ผู้ใช้การชำระเงินแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เรา นะครับ เช่นเราขาย อุปกรณ์ไลฟ์สด เราใส่กลุ่มเป้าหมายร้านเสื้อผ้าอย่างเงี้ยครับ ก็คือร้านเสื้อผ้าเขาก็ไลฟ์สดกันใช่ไหมครับ ดังนั้นกลุ่มเป้าหมายก็จะ ไปในทิศทางเดียวกัน เราก็บวกกับผู้ใช้การชำระเงินด้วยครับ ดังนั้นมันจึงจะมีโอกาสแม่นยำมากที่สุด นะครับ ซึ่งตรงนี้ เป็นสิ่งที่ ทุกคนสามารถลองไปแบบ ปรับได้นะครับ Facebook นะครับเขามีกลุ่มเป้าหมายอยู่ 3 แบบ นะครับกลุ่มหมายที่มีโอกาสซื้อมากที่สุดคือกลุ่มหมาย Custom Audience คือคนที่สนใจ เราแล้วแหละกดไลค์แล้วแหละมีแล้วแหละแชร์แล้วนะครับ อันที่ 2 คือ Look Alike นะครับก็จะแม่นยำเหมือนกันนะครับ และถ้า 2 กลุ่มนี้นะครับหลายคนยิงแอดเนี่ย ยังไม่เยอะบางทีไปสร้าง Custom Audience เลยเงี้ยมันกลุ่มเป้าหมายมันไม่มี ก็ใส่ Interest บวกกับ ผู้ใช้การชำระเงินเข้าไป ซึ่งมันก็จะไปหาคนที่ ซื้อขายของใน Facebook บ่อยๆมาให้เรา นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับทุกคนเลยนะครับ ซึ่ง การกำหนดกลุ่มเป้าหมายนะครับก็ แล้วแต่วิธีการแล้วแต่ว่าขายอะไร นะครับ และนี่ก็คือสูตรนะผมบอกเป็นสูตรเลยนะการตั้งค่ากลุ่มเป้าหมายที่ช่วยให้คุณขายดีขึ้นแน่นอน ลองเอาไปทำตาม นะครับแล้วก็ คอมเมนต์มาได้นะอยากให้แบบสอนเกี่ยวกับอะไร นะครับก็ฝากกดติดตามเดี๋ยวจะมี สูตรลับ Facebook Ads มาแจกบ่อยๆ ขอบคุณครับ